KMI KMI KPI KAI Action Plan Corrective Action SOP โอ้ยคำย่อเยอะแยะเลย พวกนี้นะคะมีความแตกต่างกันอย่างไร มีที่ไปที่มาและมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังทำ TPM หรือว่ากำลังถูกโยนโจทย์นะคะ ให้แตก KPI เป็นลักษณะ 3 ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามนะคะ แล้วไปดูวิธีการทำในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟริงฟริงฟริงมีน้องท่านหนึ่งนะคะแบบจับพลัดจับผลูต้องไปทำในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่าบริษัทที่มีระบบในการทำในส่วนของ TPM เรียบร้อยแล้วนะคะ และน้องได้รับการโยนโจทย์มาว่าจะต้องทำในส่วนของ KMI KPI และก็ KAI นะคะ น้องไม่เข้าใจมันแตกต่างกันยังไงโผล่มามี Action Plan มี Corrective Action มี SOP เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเลยนะคะ วันนี้ดิฟก็เลยมาทำตอนที่จะเชื่อมโยงและอธิบายความหมายของคำพวกนี้ให้ฟังแบบง่ายๆนะคะ ว่ามันคืออะไร ก่อนอื่นเรามาดูที่ความหมายก่อนนะคะ ตัวแรกคือตัวที่สูงที่สุดนะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดและก็ต้องมีน้อยที่สุดนะคะ ตัวนี้มันคือ KMI ค่ะ KMI ย่อมาจาก Key Management Indicator นะคะ Management ก็คือภาพรวมของทางองค์กร ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือดัชนีชี้วัดความสำเร็จระดับสูง ระดับบริหาร ระดับองค์กรว่าเขาต้องการเห็นภาพอะไรหรือว่าอยากจะได้อะไรนะคะ ต่อมาตัวที่จะมาสอดรับก็คือตัวที่2นะคะ ก็คือ KPI KPI คือ Key Performance Indicator นะคะ คือดัชนีชี้วัดความสำเร็จระดับกระบวนการระดับกลางนะคะ ที่จะรับมาจากตัว KMI อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะก็คือ KAI ค่ะ Key Activity Indicator นะคะ ก็คือดัชนีชี้วัดความสำเร็จในระดับกิจกรรมของแต่ละกิจกรรมหรือของพนักงาน ทีนี้ถ้าเราเซตหัวเนี่ยแสดงว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือ KMI นะคะ ว่าองค์กรเนี่ยสนใจหรือว่าอยากที่จะมุ่งเน้นไปในทิศทางไหนมันคือ corporate strategy หรือว่ากลยุทธ์องค์กรว่าอยากจะไปทางทิศทางไหน อยากที่จะทำกำไร อยากที่จะมี Product ใหม่ มี innovation มียอดขาย มีลูกค้า อันนี้คือ KMI นะคะเซตมา ทีนี้ KMI มันจะเป็นภาพที่มันค่อนข้างที่จะกว้าง ดังนั้นมันจึงต้องถูกแตกไปเป็น KPI นะคะ ว่าอ่ะถ้าบอกว่าองค์กรอยากที่จะมี innovation อะไรคือตัวที่บอกว่าองค์กรมี innovation เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แตกมาเป็น KPI ทีนี้ก็มาแตกมาเป็น KPI KPI เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ มันคือ performance output ก็คือภาพของประสิทธิภาพที่เราเห็นนะก็คือเหมือนกับว่าผลลัพธ์ของประสิทธิภาพที่เราเห็น เช่น เราจะเห็นว่ามันมีการลด cost แล้วนะ เราจะเห็นว่ามีการประหยัดพลังงานแล้วนะ เราจะเห็นว่า ชั่วโมงในการซ่อมเครื่องจักรเราน้อยลงนะ อันนี้คือ performance output สิ่งที่จะเห็นประสิทธิภาพ แต่ทีเนี้ยถ้าเราตั้งออกมาแล้วตั้งออกมาลอยๆ ว่ามี KPI แต่เราเนี่ยไม่ได้มีตัว input หรือตัวที่มันใส่เข้าไปแล้วมันทำให้เกิด KPI ตัวเนี้ย เหมือนเราอยู่ๆเราตั้งขึ้นมาว่าเราต้องการจะ save cost แบบ save cost ลอยๆเลยอะไป save มาสิ้นปีได้อะทำกิจกรรมดังนี้นะ save cost มา สิ้นปีได้โอเคจบเก๋กูด ถ้าไม่ได้ก็ไปตั้ง KPI ปีหน้าใหม่ต่อไป มันไม่ได้ไง มันต้องมี activity ที่บอกว่าทำอะไรมันถึงจะทำให้ตัวเลขของการ save cost มันลดลง เช่น เราจะใส่เข้าไปในเรื่องของการทำไคเซนนะคะ เราจะใส่ไปในเรื่องของ cost loss matrix ทำตารางมาดูว่าความสูญเสียหรือ cost มันไปอยู่ตรงไหนเล่นอะไรยังไง ตัวนี้คือ activity ที่จะทำให้ KPI ตัวนี้มันได้ตามเป้า ตัว activity ในแต่ละอันที่ใส่เข้าไป มันก็จะต้องมีจำนวนหรือมีเป้าหมาย หรือมีตัววัดที่บอกว่าเราเนี่ยทำแค่นี้มันถึงจะได้ KPI เท่านี้ มันก็เลยกลายเป็น 3 ตัวคือ KMI KPI และ KAI KMI ภาพฝันที่ Top Management อยากได้ นะคะ KPI คือดัชนีชี้วัดแต่ละกระบวนการของเรานะจะได้ KPI ได้ต่อเมื่อมันมีการใส่ activity เข้าไป หรือใส่กิจกรรมเข้าไปนะคะ หรือใส่ วิธีการอะไรเข้าไป ตัววิธีการที่ใส่เข้าไป ต้องมีตัวเลขที่ชัดเจน ต้องมีจำนวนที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับตัวของ KPI ที่เป็นตรงกลาง อย่างดิบยกตัวอย่างมา 1 โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ บอกว่า ใน 1 โรงงานอุตสาหกรรมต้องการค่า KPI เรื่องของค่า OEE เรื่องของกำไรนะคะ เรื่องของค่า defect ที่น้อยลงนะคะ เรื่องของการ cost saving การประหยัดต้นทุน แล้วก็อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ อันนี้คือภาพ KMI ที่องค์กรอยากจะเห็น ทีนี้มันก็จะถูกแตกเป็น KPI ได้แก่ P Q C D S M P คือในส่วนของฝ่าย Production นะคะ ในส่วนของกระบวนการผลิต Q Quality ต้องทำอะไรมันถึงจะได้ KMI ตัวนั้นนะคะ C Cost ต้องทำอะไรถึงจะได้ KPI ตัวนั้น D delivery นะคะ ขั้นระยะเวลาที่ใช้ในแต่ละ process ต้องทำอะไรถึงจะได้ KPI ตัวนั้นนะคะ และ S safety นะคะ safety ต้องทำอะไรถึงจะได้ KPI ตัวนั้น และสุดท้าย management ต้องทำอะไรถึงได้ KPI ตัวนั้น สมมุติว่า KMI set มาเป็น OEE เป็นกำไร เป็นของเสียในกระบวนการผลิต การลดต้นทุน แล้วก็อุบัติเหตุ ในส่วนของ production อาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันขอเป็นค่า OEE OEE จะเพิ่มขึ้นได้ เราจะต้องมี activity อะไรบ้าง ก็อาจจะมีในเรื่องของการทำ report นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขอาจจะเป็น number of อาจจะเซตให้มี activity เรื่องของ A3 report เนาะ มีการใช้ problem solving มีการใช้ Wi-Fi analysis จำนวนเท่าไหร่อย่างไรเงี้ย เอามา ทีนี้ถ้าเป็นฝ่ายของ process นะคะ ในเรื่องของกระบวนการการซ่อมเครื่องจักรมันก็มีส่วนทำให้ OEE เพิ่มหรือลดได้ ทีนี้เขาบอกว่าอะไร OEE แล้ว KPI เรื่องของในส่วนของการซ่อมเครื่องจักรคืออะไร ก็อาจจะเป็นตัว MTBF MTTR นะคะ ใส่ KI เป็น KI ไปเป็นเรื่องของ Machine Ranking เป็นเรื่องของการติดแท็กแดงนะคะ การใส่ OPL Breakdown Report นะคะ แล้วก็การวิเคราะห์ Preventive Maintenance ต่างๆ อันนี้คือ KI เราก็จะต้องมีอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นภาพอย่างนี้ไปนะคะ ถ้าฝั่ง Quality บอกว่า เฮ้ย งั้นฉันเล่น KPI เรื่องของเคลมนะ เล่น KPI เรื่อง Quality Rate นะ เพราะมันมีผลกระทบต่อ PMI ใช่ไหม ทีนี้ใส่ KI ไปว่า activity ที่เราจะช่วยลดในเรื่องของเคลมหรือว่า quality rate คืออะไรเนาะบอกว่าเป็น number zero defect เป็นเรื่องของการกำหนด standard เป็นเรื่องของการ patrol check เป็นเรื่องของการ rework activity ต่างๆ พอมาในส่วนของ cost cost บอกว่าจะเล่นเรื่อง cost reduction การลดต้นทุน การลดต้นทุนขอKI เป็นเรื่องของKaizen activity เป็นเรื่องของ cost loss metric อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า delivery บอกว่าสนใจในเรื่องของการลด lead time ลงนะคะ การลด lead time ลงก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำมากิกามินะคะไอ้ตัวไหนสงสัยไม่เป็นอะไรนะ เดี๋ยววันหลังดิบจะสอนต่อนะคะ แล้วก็อาจจะทำในเรื่องของ mapping ต่างๆ ที่จะดูระยะเวลาในการแต่ละ process ที่ส่งต่อมา ทีนี้พอมาขาของ S นะคะ หรือว่า safety นะคะ บอกว่าลดKPI คือเรื่องของการทำให้เป็น zero accident นะคะ คือตัว KMI เนี่ยสนใจเรื่องของ zero accident เนาะ เราอาจจะแตกเป็น KPI เป็นเรื่องของอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงาน อุบัติเหตุถึงขั้นไม่หยุดงานเป็นเคส เป็นจำนวนเคสที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็เป็นค่าIFR นะคะ เป็นค่า ISR เนาะแล้วก็ IFR คือ Injury Frequency Rate นะคะ แล้วก็ ISR คือ Emergency Severity Rate นะคะ ก็คืออัตราการเกิดอุบัติการณ์นะคะ หรือการบาดเจ็บการเจ็บป่วยนะคะ ISR คืออัตราความรุนแรงของการบาดเจ็บนะคะ หรือว่าจำนวนพนักงานที่บาดเจ็บจาก ergonomic ไอตัวของ KPI เนี่ยเราก็เซตมา และเราก็ไปคิดว่าเอ๊ะเราจะใช้ activity อะไรบ้างที่มันจะช่วยทำให้จำนวนสถิติอุบัติเหตุที่เกิดถึงขั้นหยุดงานมันน้อยลงนะคะ อะไรบ้างที่จะทำให้อุบัติเหตุถึงขั้นไม่หยุดงานน้อยลง การเจ็บป่วยจาก ergonomic ต่างๆ น้อยลง การทำผิดกฎหมายน้อยลงนะคะ หรือได้ตามหรือไม่เกิดเลยได้ตาม target ที่เราตั้งไว้ ก็เช่นในเรื่องของการไปค้นหา near miss ต่างๆนะคะ ไปติด tag ถ้าคนทำ TPM ก็จะรู้มันจะมี yellow tag ที่เป็น tag ที่บอกว่าตรงเนี้ยมันคือโอกาสเสี่ยงการเกิดอันตรายนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการ ทำไคเซนด้าน ergonomic นะคะ เป็นไคเซนด้าน safety ไคเซนด้าน environmental นะคะทำ OPL ต่างๆนะคะคือ one point lesson นะคะ คือการแบบทำองค์ความรู้ให้จบในกระดาษแผ่นเดียวเนาะพวกเนี้ยคือ KAI activity ที่เราจะทำให้มั่นใจได้ว่าถ้าเราทำ KAI ตามจำนวนนี้ มันจะทำให้ KPI ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันได้เช่นเดียวกัน และ KPI ที่ตั้งไว้ถ้ามันได้ มันจะทำให้ KMI ที่ผู้บริหารต้องการเนี่ยได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ตอนนี้สิ่งที่เราจะมีก็คือเราก็จะมี KMI จากผู้บริหารนะคะ แล้วก็ภาพกลางๆขององค์กรเขาก็จะมาเซตเป็น KPI จาก KPI จะโยนมาเป็น Activity คือ KAI นะคะของจำนวนที่ทำแล้วมันจะมั่นใจได้ว่าเราจะได้ตาม KPI ที่กำหนดไว้ จากนั้นพอมี KAI เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมี Action Plan คือ KAI สมมุติว่าเราพูดมาสักเรื่องหนึ่งว่า number of near miss report เนาะเราบอกว่าจำนวนการเกิดแบบความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติการณ์เนี่ย มันควรจะมีจำนวนไม่เกินมันnumber of near miss เนี่ยก็คือมีเยอะๆดีนะคะ ก็พยายามให้พนักงานเนี่ยช่วยกันหา near miss ในพื้นที่ทำงานนะคะ ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุลดอุบัติเหตุต่างๆ เฮ้ยเราบอกว่าเนี่ยถ้าเราทำปีหนึ่งนะได้สักประมาณคนละหนึ่งเรื่องนะ พนักงานมีอยู่ สมมติมีอยู่ 500 คนทำคนละหนึ่งเรื่องเนี่ยเอ้ยกำลังดีนะ มันจะส่งผลให้เรามีการจัดการแล้วก็ช่วยให้ลดการเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นเราก็เลยบอกว่างั้นเราขอเซต KAI เป็นเรื่องของจำนวนการค้นหา near miss นะคะใน Near Miss ออกมาเป็น report ที่ส่งมาถึงเราเนี่ยขอ 500 เรื่อง ทีนี้เราคิด KI มาได้ตามนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเราคิดมาแล้วก็จบ เสร็จแล้วงานฉันจบไม่ได้ ต้องมี Action Plan ที่จะรองรับว่าอ่ะแล้วเราทำอะไรล่ะไอ้500 เรื่องเนี่ย 1. ประชุม Kick Off 2. ให้ความรู้ 3. รูปแบบ report ที่ชัดเจนนะคะ อบรมให้ความรู้เรื่องของ report เอา report เอาตัว report ตัวเนี้ยไปเข้าในเซิร์ฟเวอร์กลาง ทุกคนจะได้ดาวน์โหลดให้ แล้วก็ทำ schedule ว่าจำนวนที่จะส่งต้องส่งเมื่อไหร่ยังไง มีกิจกรรมส่งเสริมรณรงค์ใครส่งแล้วได้รางวัลได้กาแฟหนึ่งซอง ได้ติดป้ายเชิดชู ชื่นชมต่างๆ ใครยังไม่ส่งโดนด่าประจาน คือทำให้เป็นรูปแบบให้เรามั่นใจได้ว่า พอจบปีเนี่ย เราจะได้ near miss report เนี่ย500 เรื่อง มันก็จะไปช่วยดันให้ KPI ได้ตามนั้น สมมติว่า KPI คืออุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานไม่หยุดงานเป็นเท่านี้ และไปดันให้ KMI เนี่ยได้ตามนั้นนะคะ อันนี้คือกลไกการทำงานของ KMI KPI KAI นะคะ Action Plan หากแม้ว่าถึงรอบในการ report หรือรายงานข้อมูล แล้วมันไม่ได้ตามเป้านะคะ เราก็ต้องทำ corrective action เพื่อที่จะบอกได้ว่า เฮ้ย เราต้องไปแก้ไข ต้องไปปรับปรุง เราต้องไป รู้แล้วว่าปัญหามันจะเกิดจากตรงนี้ เราจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะ อันนี้คือความเชื่อมโยงนะคะของคำศัพท์ดัง ที่บอกมา ดังนั้นหมายความว่า เวลาเรากำหนด จากบนลงล่างนะคะ แต่รายงานจากล่างขึ้นบน บนลงล่างคืออะไร มี KMI ก่อนนะ บอกก่อนนะว่าเป้าหมายขององค์กรต้องการเรื่องอะไร เช่น ต้องการเรื่อง zero accident นะคะ อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะคะ มา KPI ค่ะ KPI ทำเรื่องอะไร อุบัติเหตุหยุดงานต้องเป็นเท่านี้ อุบัติเหตุถึงขั้นไม่หยุดงานต้องเป็นเท่านี้ มา KI ค่ะ KI ทำเรื่องอะไร เราจะมี activity มีไคเซนนะ มี OPL นะ มี Yellow Tag นะ มีอะไรที่จะตอบโจทย์ตัวนี้นะคะ และไปที่ Action Plan ค่ะ รายละเอียดหรือขั้นตอนของการทำงานแต่ละตัวของ KI เราทำอะไรบ้าง เราถึงจะมั่นใจว่าเราจะได้ตาม KAI ตัวนั้น เวลารายงานผล รายงานผลจากล่างขึ้นบน Action Plan ที่เราบอกว่าเราจะทำ เราทำได้ไม่ได้ยังไง ที่บอกว่าจะทำเดือน2เหมือนเดือน 2 จริงไหมนะจ๊ะ พอเราทำ Action Plan ปุ๊บเนี่ย Summary หรือรายงานมาซิว่า KI ได้ตามเป้านั้นไหมนะคะ KI บอกว่า 500 เรื่อง พอฉะนั้นเราคิดมาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเราจะต้องได้ประมาณ 60 เรื่องอ่ะเดือนนี้ได้ 60 เรื่องจริงไหม เกินหรือน้อยตามเป้ายังไง ถ้าน้อยกว่าเป้าไปทำ corrective action ได้เป้ามาปุ๊บ ได้เป้ามามันส่งให้ KPI ได้ตามนั้นไหม เรามีการค้นหา near miss ได้ 60 เรื่องต่อเดือนเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานเป็นตามเป้าที่เราตั้งไว้ไหม0เคสไหม อุบัติเหตุถึงขั้นไม่หยุดงานเป็น 3 เคสตามนั้นไหม และ KMI เป็นอย่างไรนะคะก็มันเป็นความเชื่อมโยงกันแบบนี้นะคะ มันอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากคนที่เคยทำ KPI เดิม แล้วก็บอกอู้ KPI เดิมก็ยากแล้ว มี KMI กับ KAI มาดักอีกทีหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือคอนเซปต์เดิมแหละ เพียงแต่ว่ามันมีในเรื่องของ performance input ก็คือตัวที่ทำให้มั่นใจได้ว่าตัว KPI ตัวเนี้ยมันจะบรรลุผลนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องของการทำ KPI KMI KAI Action Plan Corrective Action นะคะ หวังว่าคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หากแม้ว่าไม่เข้าใจประการใดสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็ ติชมได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลที่เคลียร์กว่านี้สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะคะ ว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็หากคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นคลิปไฟไหม้เร่งทำจริงๆนะคะ เห็นไฟอยู่ข้างหลังไหม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย